ธัญญ่าอาร์สยาม เจอด่าลามถึงบุพการี อย่าดูถูกความเชื่อคนอื่น ลั่นรอหมายศาลได้เลย นักร้องลูกทุ่งสาวสายมู ธัญญ่าอาร์สยาม เจอเกรียนคีย์บอร์ดเข้าไปเต็มๆ โดยที่เจ้าตัวนะคะก็ได้เล่าว่า มีคนทักไลน์แอดมา และใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ ทุกคนคิดว่ายังไงคะ ด่าถึงบุพการี ถ้าไม่เชื่อและไม่ศรัทธา ก็อย่าดูถูกความเชื่อของคนอื่นเลยค่ะ เราไม่ได้บอกว่าเราเป็นท่าน ไม่ได้ทรง หรือไม่ใช่ร่างทรงนะคะ เคยบอกไปแล้วค่ะ ท่านไม่ได้มาสิง แต่ท่านมาให้รับรู้ถึงท่านว่าอยู่เหนือหัว ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องมาดูมาตามนะคะ เราไม่ใช่ท่านและท่านไม่ใช่เรา เชื่อและศรัทธาด้วยหัวใจ ศรัทธาพญานาค ลูกหลานพญานาค และบอกอีกว่า ด่าเราเองเรายังไม่โกรธ เท่าลบหลู่ปู่ย่า แถมยังด่าแม่เราอีก ถ้าไม่ศรัทธา ไม่เชื่อก็อย่าดูถูก หรือหมิ่นความศรัทธาของคนอื่นเลย และต่อมานะคะ ธัญญาจะไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามและกระทำความผิดกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท ในวันที่ สิบแปด มกราคม เวลา สิบนาฬิกาค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ